สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ เด้อพี่น้อง มาลงนามื้อนี้ ลงนาเลาะเบิ่งนา อากาศกะแดดฮ้อนเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนเช้าอยู่แต่ว่ามันแดดฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวกำลังออก กำลังย่างลงเลย ข้าวก็มีแต่หญ้า น้ำหมอกตกแล้วพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งตามทุ่งนาเนาะพี่น้อง อากาศ เลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนายามมื้อเช้าเด้อพี่น้องนี่ ข้าวกำลังออกฮวงเลย ข้าวหว่านเด้อพี่น้อง ข้าวหว่านของแม่น้องต้อยเพิ่น กำลังออกเลย เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งอันนั้นนะพี่น้อง นี่ ข้าวพี่น้อง เบิ่งน้ำหมอก ติดใบมันนั่นอยู่ ใบข้าวอยู่ มาเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนานำเดียวเด้อพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ แดดอ่อนๆ ประมาณ 7 โมงครึ่งนะพี่น้อง 7 โมงครึ่งพุ้นน้ำหมอกนะ เบิ่งน้ำนี่พี่น้อง น้ำค้าง น้ำอยู่ในใบหญ้า ข้าวเลียบห้วยได้นี่พี่น้อง งัวเข้าแล้วงัวกินแน่นี่พี่น้อง อุ๊ย มีหยัง กบเขียด เดี๋ยวเฮาน้องต้อยสิพามายามมองวันนี้ ฝนตกว่านี่ตกแฮงๆ น้ำ ต้นข้าวกำลังขึ้นเลยข้าวตัวนี้ ข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง อันนี้เด้อ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าสมัยตะกี้เนาะ แม่น้องต้อยว่าข้าวเจ้าขี้ควายว่ะ กินอหย่างก็ดี พยาธิดีอหย่างนี่แหละ เป็นฮากยาเด้อพี่น้องเด้อนี่ จักดีอีหยังนี่แหละน้องแม่น้องต้อยเพิ่นเว้าค่ะ แต่ว่ามันเป็นฮักยาเนาะ มันสิออกคือข้าวก่ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ กาบมันสิออกดำๆ คือข้าวก่ำเลย แต่ว่าข้างในสิเป็นสีขาว ข้าวเจ้าออกเป็นสีขาว อย่ามองเลยบัดนี้ น้ำไหล ฟังเสียงน้ำไหลพี่น้อง กกหมากเดื่อกำลังสิเป็นหมาก มีบ่ปลาเนี่ย เออ แม่นหยัง ลักคือก้นละ มอง นี่แหละมองพี่น้อง อย่ามองก่อน บ่เห็นฮอดโตปลา เห็นแต่โตกะปู โอ๊ย กะปู มันคือดีดขึ้นเทิง น้ำซัดขึ้นบ่ บ่ได้ปลาไว้จัง บ่เห็นปลาแล้ว อู้ กะปู ตรงแรงตรงแรงอยู่นี่ นี่เนาะ เห็นบ่ ตายแล้วบ่เนี่ย อู้ ตายแล้ว ตัวมันใหญ่ๆ เลย ตายแล้ว ว้าว มันตายแล้ว เลาะไปต่อ ยังบ่มีจ้าจักโตเลย เห็นแต่กะปูตายพี่น้อง บ่ถืกปลา เลาะไปมันสุดๆ ก่อนเนาะ มีแต่กะปูได้ติดมองพี่น้อง โอ้ ถืกปลาเข็งน้อยเน่าแล้วนะ บ่เอากะปู โอ้ ปลาจนเน่าจนพูแล้วพี่น้อง สงสัยมีคนมายามแล้วนี่มองขึ้นแต่เทิง คนเห็นเด้ๆๆยังเนาะ โอ้ล่มซะ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยได้หอยนำ หอยใหญ่ ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวน้องต้อยสิปลดเอาก่อนนะพี่น้อง ปลาข้อ พี่น้อง กำลังออกกันตัวนี้ค่ะ แต่ปลาข้อตัวเดียว กำลังขึ้น เบิดเดือนหน้าเดือนนี้เนาะเดือนหน้าเอามากะ น่าจะได้เกี่ยวข้าว ปลาตัวนี้ <laughs> กระปูกินให้น้อง ปลาเข็ง เบิ่งกระปูตัวนี้ก็ คือโอ้ย ปูกัด งับมือโลดมันก็ ดูดิสิหลุดอดีแล้วพี่น้อง นี่ นี่หลุดแล้วหลุดแล้ว อุ้ยอุ้ย ย่านแต่มันงับมือได้เดี๋ยวนี้ อุ้ย นี่ นี่ ได้แล้ว โอ้งับแท้งับแท้นี่ กระปู ใส่ของ ของเรา ไปไปไปต่อ โอ้ เสียงป่าพี่น้อง เสียงป่า บ่มีหอยบ่มีหยัง ข้าวกำลังมานพี่น้องกำลังตั้งท้องนี่เนาะ ป้าวานนี่พี่น้อง ล่ม ล่มเลยข้าวทางนี้ กกมังลินไม้ มีกกกระแตนำ ส่วนข้าวเฮาก็บ่งามเนาะพี่น้อง กำลังเขียวงาม แต่ว่าบ่งามปานใด กำลังเขียวเลย เดี๋ยวเฮาก็ลงมาเลาะอัน เอาแมงเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเคยเห็นบ่ตัวแมงอันนี้ นี่พี่น้อง ในโยง่าไม้ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาเลยพี่น้อง ตกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ซ้ำ ตกลงป่าแล้วบ่เห็นแล้ว เหี่ยแล้ว ข้าวน้องต้อยเด้อพี่น้อง เป็นภาคเนาะพี่น้องเนาะ ตายย่อลงเลยบ่ เป็นประมาณ 2 ไฮ่หรือ 3 ไฮ่แหละเป็นนะ บ่ได้กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ไฮ่งามก็งาม งามเป็นบางบ่อนเนาะพี่น้อง โอ้ หญ้าท่วมคันนาเลย เดี๋ยวเฮาสิมาเอามะขามนะพี่น้อง มากินส้ม มะขาม นี่มาอุตุอุต้นเลย เดี๋ยวจะเอามะขามก็ได้พี่น้อง